สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ ลีโอ อธิป พบกับช่องมัดม่วน Lifestyle เช่นเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตโพสต์อัปเดตข้อความ เมื่อสักครู่ลีโอก็ได้โพสต์ข้อความว่า เรียนเรื่อยๆ ถ้าเหนื่อยก็โดด ถ้าครูไม่โกรธก็โดดต่อไป แล้วก็ใส่อีโมจิหัวเราะมาให้สองอัน ผมลาสองวันนะครับคุณครู วัยรุ่นสร้างตัว ค่ะ ลูกชายเก่งมาก ไม่เรียนก็ทำงานสองอย่างค่ะ ต้องชื่นชมจัดเวลาได้ดีมากๆ เป็นทั้งนักร้องนักเรียน ค่ะ ก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ คนเก่ง นี้ลูกชายมีบันทึกเทปรายการไม่หมดหนี้สองวันติดๆกันเลยค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจรอติดตามชมรายการไม่หมดหนี้ลูกชายกันด้วย ช่วงนี้ลูกอาจจะเหนื่อยหน่อย ไหนจะเรื่องเรียนไหนจะเรื่องงาน ตกตอนเย็นก็ออกกำลังกายอีก เหนื่อยก็หยุดพักกันบ้าง ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายกันด้วย สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากน้องลีโอไมหมดนี่ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ